สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาผัดผักกาดเขียวนะคะหมึกนะคะ ตอนนี้ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านลูกสะใภ้นะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระเทียมนะคะ อาหารมื้อค่ำค่ะ ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะๆค่ะ เค็มเนาะเพราะซีอิ๊วก็เค็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเค สุกแล้วค่ะ หุงง่ายๆนะคะ มื้อค่ำค่ะ วันนี้ทำสองอย่างนะคะ ผัดผักกาดหมึกนะคะ เดี๋ยวตามด้วยทอดไข่นะคะ ตามด้วยไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวใบกูฉ่ายนะคะ ใบกูฉ่ายหอมใหญ่ แค่ใส่พริกนิดหน่อยนะคะ ใบกูฉ่ายใบใหญ่นะคะ อาหารมื้อค่ำค่ะ มาค่ะ เรามาทอดไข่กันนะคะ ไข่เจียวใบกูฉ่าย หอมมากเลยค่ะ สโลว์ไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวไข่จะเหม็นไหม้นะคะ อ่อนไฟลงก่อนค่ะ ไม่งั้นไข่จะไม่อร่อย มื้อค่ำกินง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ไข่เจียวกูฉ่ายสุกแล้วนะคะนี่ค่ะ ทอดให้กรอบแบบนี้นะคะ จะอร่อยค่ะ เราต้องให้ไข่สุกนะคะ แต่ว่าอย่าแรงไฟนะคะ ไฟต้องอ่อนหน่อยค่ะ ถ้าไฟแรงไม่อร่อยนะคะ จะเหม็นไหม้นะคะ ค่ะได้สองอย่างนะคะ อาหารของพี่กริน อาหารมื้อค่ำนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ผักกาดเขียวผัดหมึกนะคะ ไข่เจียวกูฉ่ายนะคะ อาหารมื้อค่ำค่ะ โอเค ขอบคุณ thank you terima kasih กำเสียนะคะ